อยู่ที่เชียงใหม่ ตำบลแม่ปังอำเภออำเภอพร้าวตำบลแม่ปัง บ้านประดู่ซึ่งเป็นบ้านอยู่ในชนบท แต่ว่าเมรุมันก็มีแบบเมรุแบบโบราณก็ก่อกำแพงขึ้นสองด้านแล้วก็เอาฟืนใส่แล้วก็เอาศพวาง และตอนนี้ก็ แตกเริ่มพังอีกแล้วก็เคยไปสร้างไว้นะหลายปีมาแล้วแต่ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะสร้างแบบถาวรที่เขามีกันทั่วๆไป ที่มีปล่องขึ้น เผานะ ว่าจะจะทอดพระป่าวันที่หกมีนาเราก็จะทอดกันที่นี่แหละแล้วก็ได้เงินแล้วว่าพร้อมที่จะสร้างก็จะไปรับเหมา จ้างผู้รับเหมาสร้างสร้างเสร็จก็จะพาพวกเราไปทำบุญอุทิศให้เป็นสาธารณประโยชน์กันต่อไปแล้วจะพากันไปตามรอย หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นเคยจำพรรษาอยู่ที่ตำบลแม่ปังนั่นแหละ แต่ว่าเข้าไปในหุบเขา เราจะได้เห็นชีวิตของครูบาอาจารย์ว่าโอ้ยท่าน กว่าจะได้ธรรมะมาโปรดพวกเรานั้นแสนยากลำบาก จะได้ไปสัมผัสชีวิตเดิมๆอดีตของหลวงปู่มั่นนะ ก็ จะเล่าให้ฟังก่อนอันนี้เป็นเป็นคำนำถึงเรื่องการทอด กฐินนะนะก็ทอดพระป่าณวัดประดู่ทรงธรรมตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่วันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อย ห้าร้อยสี่ เนื่องด้วยวัดประดู่ทรงธรรมยังไม่มี meru เผาศพแบบถาวรทางวัดและชาวบ้านก็ไม่อยู่ในฐานะจะสร้างขึ้นได้เพราะยากจนด้วยทุนทรัพย์ หลวงพ่อมหาบุญทรงวิสุทโธจึงคิดจะสร้างขึ้นไว้เป็นสาธารณประโยชน์แก่ส่วนรวมจึงได้ชักชวนลูกศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญมาร่วมบุญร่วมกุศลถวายผ้าป่าเพื่อหาทุนในการสร้าง meru ขึ้น ขอเชิญชวนท่านผู้ใจบุญมาร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้ โดยทั่วถึงกันเพราะการสร้าง meru นั้นนับแต่โบราณกาลมาถือเป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นบุญกุศลที่เป็นบ่อเกิดโลกิยทรัพย์และโลกุตตรทรัพย์เกิดมาภพใดชาติใดก็มีแต่เจริญด้วยทรัพย์สมบัติและสติปัญญา ตัวอย่างเช่นพระยสกุลบุตรพร้อมด้วยบริวาร อดีตท่านเคยเก็บศพไร้ญาติไปเผาที่ meru เกิดมาชาติสุดท้ายท่านจึงรวยเสียจนเข็ดทั้งสมบัติมหาศาลเข้าสู่พระนิพพานอย่างง่ายดายในที่สุด จึงใคร่ขอเชิญชวนท่านผู้ใจบุญทั้งหลายมาร่วมบุญ บำเพ็ญบุญกุศลมหากุศลในครั้งนี้โดยทั่วถึงกัน ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลที่ได้ร่วมสร้างเมรุในครั้งนี้จงดลบันดาลให้ท่านเจริญด้วยทรัพย์สมบัติอันเป็นโลกิยทรัพย์รวยเสีย รวยเสียให้เข็ดดังพระยศกุลบุตรส่วนโลกุตตรทรัพย์ก็ขอให้ท่านรวยด้วยสติปัญญาตัดกิเลสให้ขาดจากสันดานเข้าสู่พระนิพพานโดยเร็วเทอญ
อันนี้มีคนกินยังคะ
อย่างเดี๋ยวย้ายโตก็ยัง จะให้
ใส่ชื่อญาติธรรม
ก็ ญาติธรรมคนที่จะเป็นกรรมการนะก็รวบรวมนะคุณ ทั้งคุณช่อทิพย์ทั้งคุณเปิดถ้าใครมี ใกล้ใครก็ ติดต่อ ติดต่อลงชื่อ มารับเลยเหรอโตโตมาแล้วเอายังนะ